วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยน หลอดไฟ ของรถ ยี่ห้อ Ford Fiesta นะครับ ถามว่าตัวเลข H เนี่ยมันต่างกันยังไง เลข H ก็คือขั้ว ขั้วหลอด จะบ่งบอกถึงว่ามันจะใช้ขั้วแบบ กี่ขา เป็นขั้วแบบไหน นะฮะ สำหรับตัวนี้ ตัว เอช เจ็ด เนี่ยจะเป็นขั้วสองขา นี่นะครับ ขาก็จะเป็นสองเงี้ยงสองขาแบบนี้ อันนี้คือ เอช เจ็ด แต่ส่วนที่เป็น เอช สี่ เนี่ย เอช สี่ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะมีอยู่สามตัวสามขาด้วยกันหนึ่ง สอง สองแล้วก็สาม อีกอันหนึ่งวนตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็น เอช แปด เอช เก้า เนี่ยก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นในรูปแบบของตัวซ็อกเก็ต ที่ใช้ในการเสียบเข้าไปเลย นะฮะ สำหรับหลอดไฟเนี้ยตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้มีการเปลี่ยนเลยก็ถือว่า สิบ กว่าปีนะครับ สองพันสิบสอง ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ เข้าไปแล้ว สิบสอง ปีก็ถือว่าใช้งานคุ้มค่ามากมายสำหรับน็อตที่ยึด เข้าไปในส่วนของไฟหน้า ของรถคันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง และ ตัวที่สาม ตัวบักเก็ต ตัวยึด เราก็จะทำการ หมุนออกมา หนึ่ง ร้อยยี่สิบบาท ถูก แต่ถ้าไปที่ศูนย์มี มากกว่า ห้าร้อย แน่นอน หรือเป็นพัน ดังนั้นรถที่ หมด สภาพประกันนั้นเนี่ย ไม่ควรที่จะเข้าศูนย์นะ เข้าอู่ หาอะไร ไปให้กับช่างที่เราคุ้นเคย ในการเปลี่ยนให้หรือ เปลี่ยนเองก็ได้นะครับ ก็จะเหลือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู ตัวนี้อาจจะใช้อุปกรณ์พิเศษใน นิดนึงนะครับ เป็นตัว ตัวพุกนะครับ ตัวพุก งัดขึ้นมา ก็จะหลุดออกมาแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ จะมาทำการถอด เนี่ยรู้สึกว่ามันจะขยับได้แล้ว นี่นะครับ ขยับได้แล้วนะฮะ เนี่ย ก็ค่อยๆขยับนิดนึง กลัวสายไฟหลุดหรือ อาจจะ เกิดความเสียหายได้ นะฮะ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราจะหมุนออกมาเพื่อที่จะเอาหลอดไฟ เข้าไปเปลี่ยนนะฮะ มันลักษณะก็จะเป็น หมุนเฉยๆจะมีเงี่ยงอยู่สองอัน หนึ่ง สอง แล้วก็จำลักษณะ ตัวเกี่ยวของมันด้วยว่ามันจะเข้าล็อกตรงไหนหมุนออกมาด้านซ้ายมือเนาะแล้วก็ดึงมาตรงๆเลย นะฮะมันจะมีเงี่ยง ที่จะเวลาล็อกเข้าเสียบเข้าไปให้มันโดนรูตรงนี้แล้วก็หมุนบิดไปทางด้านขวาหรือเวลาออกบิดมาด้านนี้แล้วก็ดึงมาตรงๆก็ออกมาได้ได้อย่างง่ายดาย นะครับ ถัดไปก็ ในรูนี้ก็จะเป็น ถอดมาเลยเนาะ เป็นอย่างนี้เนาะ ถอดมาตรงๆเลยนะครับไม่มีอะไร ดึงมาเลย หมุน ถอดออกมา มันจะมีเงี่ยงอยู่สามตัวนะครับ ก็เฮ้ยดึงออกมาเลย ชึบ ได้แล้ว พบว่า หลอดขาดไส้ขาด ก็จะทำการเปลี่ยนใหม่ อันนี้เป็นหลอดใหม่นะครับหลอดเก่า ลักษณะเหมือนกันเลย แต่ทีนี้ขาด ไส้หลอดขาด วิธีใส่ก็เสียบเข้าไปให้มันผ่านล็อกตัวคลิปมันมีอยู่สามจุด ดันเข้าไป โอเค เข้าไปเรียบร้อยครับวิธีการดันเข้าไปนี่ง่ายมาก ไม่ยากเหมือนตอนถอดแล้วก็เสียบสายไฟ เข้าไปที่ขามันนะ ซึบ ถ้าเสียบถูกต้องเลยมันจะดังคลิก ครั้งเดียวเก็บสายไฟให้เรียบร้อย ไปทดสอบกันว่า ไฟติดไหม ติดเรียบร้อยนะครับ ไฟนี้ที่มีปัญหาเราเปลี่ยนเรียบร้อย ต่อไปเราจะทำการประกอบเข้า วิธีการประกอบเข้าก็ทำ ตรงกันข้ามกับที่เราตอนที่เราทำการถอดออกเราก็จะดูว่า จุดยึดจุดเงี่ยงตรงไหนที่มันจะยึดกับ ตัว รถเนี่ย นะครับ ให้มันเข้าไปก่อนโดยการเอาด้าน ตรงบริเวณด้านล่างเนี่ยครับเสียบเข้าไปก่อนเสียบยัดเข้าไปข้างในก่อนแล้วก็ มันจะได้ล็อกนะครับแล้วก็ตามด้วย ด้านบน นี่นะฮะมันจะมีตัวงัดตัวเกี่ยว สามจุด เสียบเข้าไปก่อนเลย นะ น้ำไปก่อนนะครับปุ๊บลง นี่เสียบไว้ซ่อนข้างล่างดันเข้าไป ซึบ พุก ด้านบน ดูให้มันตรงตำแหน่ง อ่า โอเคลงร่องจุดที่จะยึดคือหนึ่ง สองตัวพุกและสาม สามจุด สกรู เรามีพุก ที่ซื้อมาครับเตรียมที่จะซ่อมแซมงานในบ้านหรือว่า อุปกรณ์ที่ติดกับรถ ซื้อไว้มา สักอันหนึ่ง อันนี้ซื้อมาแค่สี่สิบกว่าบาทเอง ซึ่งมันก็จะมีให้เลือกขนาด และสิ่งที่เราต้องการ เลือกไซส์ที่มันใกล้เคียงหรือ เป็นของเดิมนะครับ ของเดิมก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เลย ใส่ตัวนี้นำก่อน และ ตัวผู้ตาม เรียบร้อย ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนหลอดไฟ